ครับวันนี้มีโอกาสดีนะครับในช่อง BS Network นะครับมาดูการซื้อของออนไลน์นะครับ เป็นของที่ ดูแล้วน่าใช้มากนะครับเป็นอุปกรณ์ฉีดพ่นน้ำนะครับอาจจะใช้พ่นยาพ่นน้ำพ่นสารเคมีให้กับพวกเกษตรนะครับหรือว่าพวก ต้นไม้หรือล้างรถนะครับเห็นไหม ขนาดพวก <laughs> กาต้มน้ำนะครับเห็นไหม เกล็ดปลาระเบิดระเบ้อนะดู โอ้โหแรงดันสูงมากนะครับขี้เปลือกขี้โคลนที่ติดรถนะครับสามารถที่จะฉีด ใช้เวลาแค่ อึดใจเองนะครับดูฮะสะอาดหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ผ่านขี้โคลนมานะครับฉีดระยะเวลาแป๊บเดียวนะครับก็สามารถที่จะ ใสสดใสสะอาดได้นะครับสมมติว่าเราต้องการที่จะสั่งซื้อนะครับ ดูนะ เลือกซื้อนะ เข้าไปเลือกซื้อปุ๊บเนี่ย เขาก็จะมีข้างในว่าเนี่ยฉีดอย่างนี้นะอะไรเนี่ยเห็นไหม ความจริงแล้วเนี่ยราคา880แล้วไม่ใช่ตัวนี้นะครับแต่เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นด้ามสีน้ำเงินนะฮะเดี๋ยวดูนะ ไม่ใช่ตัวนี้นะฮะตัวนี้ไม่ใช่880เนี่ยเป็นตัวนี้นะครับปืนฉีดน้ำแรงดันสูงเป็นตัวนี้สีน้ำเงินเนี่ยนะฮะเห็นไหม เนี่ย รับประกันตั้ง20ปีนะครับไปประกันที่ไหนเนาะ เขาบอกนำเข้าจากเยอรมันนะครับเห็นไหมราคา880บาทต้องอ่านดีๆนะครับได้หัวฉีดนะครับถ้าเป็นอุปกรณ์ครบถ้วนในราคา 2,000 บาทนะครับได้ทั้งชุดพร้อมใช้งานได้เลยไม่ต้องสั่งหัวฉีดเพิ่มนะเขาบอกงั้นนะฮะ เก็บเงินไปทางด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาลองกดสั่งซื้อดูนะครับ เนี่ยตัวที่เขา นำเสนอจริงๆเนี่ยเป็นตัวที่ใช้แบตเตอรี่นะครับตัวดำๆอย่างเงี้ยหน้าตาอย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ยเป็นตัวนี้นะครับ เราคงคิดว่าเป็น880บาทแต่ไม่ใช่นะครับราคานี้เป็น เขาบอกว่า 2,000 แต่ว่าถ้าเราคลิกซื้อจริงๆนะครับสั่งซื้อจริงๆเนี่ย ราคาของเขาเนี่ย 2,100 บาทนะครับสังเกตว่าดูไหมฮะ หัวฉีดเนี่ย ตรงที่ สีของที่จับเห็นไหมฮะเป็นสีน้ำเงินนะฮะ ปืนฉีดน้ำด้ามสีน้ำเงินเห็นไหมครับราคา880บาทนะครับให้เราใส่ชื่ออะไรลงไปนะครับแต่ถ้าเรามา แตะตรงที่ เครื่องล้างรถแรงดันสูงเนี่ย12 โวลต์เนี่ยฮะ ดูสิครับ มันราคาตั้ง 2,100 บาทนะครับไม่ใช่880 บาทนะครับ เห็นไหมฮะถ้าเราคลิกสั่งซื้อ โดยไม่ได้ดูเนี่ยดูแต่คลิปวิดีโอเนี่ยก็คือว่า ไม่ได้ถูกหลอกนะคือเราไม่ได้ดูดีๆนั่นเองนะครับก็ฝากเตือนไว้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับว่าราคาของเขาเนี่ย มันไม่ใช่ราคา880 บาทตามที่บอกนะครับเป็นอีตัวนี้นะฮะ แต่ตัวที่เรา อยากจะได้เห็นคลิปที่ดูอลังการเนี่ยมัน 2,100 บาทนะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็แนะนำเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากที่ติดตามรับฟังรับชมนะครับขอบคุณครับ